ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดลับประชุมวงเล็ก ห้า ผบ.เหล่าทัพส่งกองทัพหน่วยรบพิเศษบุกชายแดนพุ่งเป้าปิดเกมถล่มรังว้าแดง งานนี้สัญญาณมาชัดค่ะว่ากองทัพไทยเอาจริงกองกำลังว้าแดงเตรียมโดนถล่มถึงฐานหลังประชุมวงเล็ก ห้า ผบ.เคลื่อนไหวจะส่งรบพิเศษบุกชายแดน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะอย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่ากองกำลังว้าแดงที่มีฐานใหญ่อยู่ที่ดอยหัวม้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือฐานใหญ่ที่กองกำลังว้าแดงไม่ยอมถอยไปไหนแถมยังมีฐานผลิตยาเสพติดกระจายอยู่ทั่วบริเวณตั้งแต่จังหวัดตากเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนกองกำลังว้าแดงจึงเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ยาเสพติดระบาดอย่างรุนแรงในประเทศไทยและทำให้ประชาชนทั่วประเทศเคลื่อนไหวไม่พอใจมากที่กองทัพไม่ยอมจัดการอย่างเด็ดขาดและเป็นกระแสรุนแรงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาล่าสุดค่ะทางด้านของคุณวัฒนานานุ่วมหรือพี่เล็กนักข่าวสายทหารชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในกองทัพที่ค่อนข้างจะน่าจับตามองเป็นพิเศษค่ะก็คือการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน หกแปด ที่ผ่านมาโดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพที่หอประชุมกองทัพเรือและมีทางด้านของพลเอกพนาแคล้วปอดทุกข์ผบ.ทบ.พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผบ.ทร.พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผบ.ทอ.และพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.เข้าร่วมประชุมซึ่งมีมติสำคัญประการหนึ่งนะคะนั่นก็คืออนุมัติแผนปฏิบัติการพิเศษของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของทหารและของตำรวจซึ่งการขยับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยรบพิเศษต่างๆของทุกเหล่าทัพและตำรวจในครั้งนี้กำลังถูกมองว่าเป็นคล้ายๆกับแผนยุทธการสุรศรีหนึ่งสี่สามที่กองทัพบกเคยใช้ตอนที่นำกำลังปราบว้าและชนกลุ่มน้อยรวมถึงการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังโดยทางด้านของพี่เล็กก็เน้นย้ำค่ะว่าการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งล่าสุดนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญและก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่จะมีธรรมเนียมนั่นก็คือการประชุมวงเล็กซึ่งเรียกว่าประชุมคณะผู้บัญชาการทหารโดยจะมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับผู้บัญชาการเหล่าทัพมานั่งพูดคุยกันแค่ห้าคนและมีเสนาธิการทหารเข้าร่วมด้วยโดยเรื่องสำคัญของการประชุมวงเล็กในวันนั้นก็คือการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษร่วมซึ่งในครั้งนี้ก็เน้นไปที่การปราบปรามยาเสพติดบริเวณชายแดนโดยมีการแต่งตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจขึ้นมาสี่หน่วยนั่นก็คือชกสามสามหนึ่งของกองทัพบกโดยมีผบ.ทบ.เป็นผู้บังคับบัญชาเองชกสาม มสามสอง มีผบทรเป็นผู้บังคับบัญชา และชกสามสามสาม ก็มีผบทอเป็นผู้บังคับบัญชาเอง และในส่วนของตำรวจก็จะเป็นชกแปดแปด เรียกได้ว่าครั้งนี้ทหารเอาจริงมากๆ ซึ่งทางด้านของพี่เล็กค่ะก็เปิดเผยต่ออีกว่ากองทัพตอนนี้เนี่ยเน้นไปที่บริเวณชายแดน หลังจากที่ทางหน่วยการข่าวมีรายงานว่าตอนนี้ยาเสพติดหลายร้อยล้านเม็ดถูกกองอยู่ที่ชายแดน โดยผลิตเสร็จก็กองอยู่เพื่อรอจังหวะที่จะแอบลักลอบเข้ามาในประเทศไทย โดยปฏิบัติการพิเศษในครั้งนี้แม้ว่าจะมุ่งเป้าไปที่ชายแดนบริเวณภาคเหนือ บริเวณฝั่งว้าแดง แต่ก็ยังมีการจับตากันอยู่ด้วยว่าจะมีความเคลื่อนไหวไปทางฝั่งชายแดนกัมพูชาด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะคะถือได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญมากๆของกองทัพในการจัดการกับกองกำลังว้าแดงที่แข็งกร้าวห้าวหาญหยามไทยมาตลอด สิบ ปี ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าฐานใหญ่ของว้าแดงบริเวณดอยหัวม้าจะถูกถล่มทิ้งเมื่อไหร่ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นฟื้นฟูกู้ผิวหลังสงกรานต์ด้วยดรมริกา Under Arm Care ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใต้วงแขน จากราคาปกติ สามร้อยหกสิบเก้า บาท จ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก่อน สามสิบ เมษายนนี้นะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ